ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ที่วิทยาลัยเทคนิคระนอง และทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To be Number One จังหวัดระนอง วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังวิทยาลัยเทคนิคระนอง อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง ทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ซึ่งนักเรียนนักศึกษาได้ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด และได้รับการสนับสนุนจากคณะผู้บริหาร คณาจารย์ ให้จัดตั้งขึ้น เพื่อดำเนินกิจกรรมตามแนวทางโครงการ To be Number One เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เนื่องจากอยู่ในช่วงวัยหัวเลี้ยวหัวต่อที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงตนไปสู่ทางที่ดีหรือทางที่ไม่ถูกต้อง สมาชิกชมรม To be Number One ร่วมกันจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อรณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยพัฒนารูปแบบให้สอดคล้องกับยุคสมัย และพัฒนาเป็นศูนย์เพื่อนใจ To be Number One มีอาสาสมัครคอยหมุนเวียนให้บริการคำปรึกษาแก่สมาชิก และมีกิจกรรมสร้างสรรค์ที่เปิดให้บริการสมาชิก เช่น งานการประดิษฐ์ดอกไม้จากผ้าใยบัว เส้นสายลายรุ้ง เหรียญโปรยทาน และงานสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ อาทิ เครื่องช่วยผูกไม้กวาด จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการ To be Number One ของจังหวัดระนอง ซึ่งมีผลการดำเนินงานดีเด่น ได้รับคัดเลือกเป็นจังหวัด To be Number One ระดับรักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่หนึ่ง มีสมาชิก To be Number One จำนวน ห้าหมื่นสามพันสี่สิบเจ็ด คน มีชมรม To be Number One ทุกประเภท รวม สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ชมรม ในจำนวนนี้มีชมรมที่พัฒนาอยู่ในกลุ่มต้นแบบรักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับทองปีที่สอง คือชมรม To be Number One บริษัทอันดามันซีฟู้ดจำกัด ต่อจากนั้นพระราชทานคำแนะนำแก่สมาชิก ใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดระนองจำนวน สามสิบ คน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และเป็นแนวทางในการป้องกันการผิดพลาดซ้ำ เพื่อกลับมาเป็นคนดีของสังคม ทั้งยังพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหา และการปฏิบัติตนแก่สมาชิก To be Number One ของวิทยาลัยเทคนิคระนอง และโรงเรียนต่างๆในจังหวัดระนอง โอกาสนี้ทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต ร่วมกับ To be Number One Idol ทั้งนี้จังหวัดระนองได้น้อมนำโครงการ To be Number One มาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาวัยรุ่นและเยาวชน ให้หลีกเลี่ยงและห่างไกลจากยาเสพติด โดยมีองค์กรภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนร่วมสนับสนุน และมีการขยายเครือข่ายเพิ่มขึ้นทุกปี
มีราชาผู้ทรง เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ